สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอการฟัง Heart Murmur Sound หรือการฟังเสียงหัวใจ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการฟัง Heart Murmur Sound เนี่ย เราฟังไปทำไม และฟังตรงไหนบ้าง เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าการตรวจ Heart Murmur Sound เป็นยังไง งั้นเชิญไปรับชมวิดีโอกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ หมอชื่อหมอวิวนะคะ ไม่ทราบว่าคนไข้ชื่ออะไรคะ ชื่อศศิธรแก้วเรืองค่ะ คุณศศิธรนะคะ ไม่ทราบว่าวันนี้มาหาหมออาการเป็นอะไรมาคะ ไม่ค่อยสบายอะค่ะหมอ ไม่สบาย อาการไม่สบายนี่ไม่สบายเป็นอาการยังไงคะ ไหนเล่าให้หมอฟังหน่อยได้ไหมคะ มันรู้สึกเหนื่อยอะค่ะหมอ อาการเหนื่อย เหนื่อยเป็นยังไงบ้างคะไหนเล่าให้หมอฟังหน่อย คือเวลาเหนื่อยเนี่ยคือทำอะไรมันก็จะเหนื่อยกว่าเดิมอะค่ะ เดินมันก็เหนื่อยแล้ว อ๋อค่ะ แล้วนอกจากอาการเหนื่อยแล้วมีอาการอย่างอื่นอีกไหมคะ อืม ก็มีนะคะหมอแบบเวลานอนเนี่ยก็จะเหนื่อยหอบ นอนราบไม่ค่อยได้ ไม่สามารถนอนใช้หมอนใบเดียวเหมือนเมื่อก่อนได้แล้วอะค่ะ เราต้องใช้หมอนเพิ่ม แล้วเคยรักษาที่ไหนมาก่อนไหมคะ ไม่เคยนะคะหมอ อ๋อ แล้วมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยอีกไหมคะ มีนะคะ แบบแน่นๆหน้าอกอะค่ะหมอ แล้วอาการแน่นหน้าอกเนี่ย มีอาการยังไงคะไหนเล่าให้หมอฟังหน่อย เออ มันจะแน่นเวลาออกแรงเยอะๆอะค่ะหมอ แล้วก็ยกของหรือใช้แรงเยอะๆก็รู้สึกแบบเจ็บๆแน่นๆนะคะหมอ แล้วนอกจากอาการแน่นหน้าอกที่ให้พูดพูดให้หมอฟังเนี่ย แล้วมีอาการที่นอนไม่หลับด้วย มีช่วงเวลาที่หายใจเนี่ย ตอนกลางคืนมีบ้างไหมคะ มีค่ะ คือมันเหนื่อยมาก บางทีตื่นมากลางคืนก็แบบ นอนต่อไม่ได้ แล้วก็รู้สึกหอบ บางทีต้องนั่งหลับเลยค่ะหมอ แล้วนอกจากอาการนี้แล้วมีอาการอย่างอื่นอีกไหมคะ เช่นแบบอาการไอ มีมีไข้ มีไหมคะ ไข้ไม่มีนะคะหมอ แต่ไอเนี่ยตอนกลางคืนมีค่ะ แล้วคุณศศิธรมีโรคประจำตัวไหมคะ ไม่มีนะคะหมอ ไม่มีนะคะ งั้นหมอขออนุญาตถามเรื่องเกี่ยวกับประวัติคนในครอบครัวหน่อยนะคะ ว่าคนในครอบครัวมีอาการแบบนี้หรือเปล่า ไม่มีนะคะหมอ อ๋อ ไม่มีนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจร่างกายหน่อยนะคะ เดี๋ยวเชิญคนไข้ไปที่เตียงค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
การตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นของ Heart Murmur Sound เนี่ย เราจะตรวจในคนไข้ที่เราสงสัยว่าคนไข้นั้นจะเป็นลิ้นหัวใจรั่วหรือตีบ และอาการที่มักจะพบได้บ่อยที่สุดได้แก่ หนึ่ง อาการเจ็บบริเวณหน้าอก สอง อาการวิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลม สาม อาการเหนื่อยหอบง่าย สี่ อาการนอนราบไม่ได้ วิธีการตรวจนะคะ เราจะให้คนไข้นอนหงาย แล้วเราต้องเข้าทางด้านขวาของคนไข้ เราจะใช้หูฟังด้านเบล ฟังตำแหน่งที่หนึ่ง mitral valve หรือ apex บริเวณ fifth intercostal space ตัดกับ mid clavicular line ตำแหน่งที่สอง tricuspid valve บริเวณ fifth intercostal space ตัดกับ left parasternal area ตำแหน่งที่สาม pulmonic valve บริเวณ second intercostal space ตัดกับ left parasternal area ตำแหน่งที่สี่ aortic valve บริเวณ second intercostal space ตัดกับ right parasternal area โดยเราจะฟังตำแหน่งละประมาณ หนึ่ง นาทีนะคะ จะฟังว่ามีเสียงผิดปกติหรือไม่ แต่ถ้าอยากได้ยินเสียงชัดเจนขึ้น เราจะต้องให้คนไข้นอนตะแคงด้านซ้าย แล้วฟังย้อนกลับให้ใช้ด้านไดอะแฟม ฟังตำแหน่ง aortic แล้วก็ตรวจลักษณะนี้ในด้านหลังของคนไข้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การตรวจ Heart Murmur Sound ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ